บทที่ สิบสอง ชื่อเรื่องว่า明天天气怎么样นะคะ明天天气怎么样明天ค่ะหมายถึงพรุ่งนี้นะคะ天气สภาพอากาศ怎么样เป็นอย่างไรหรือเป็นยังไงนะคะ明天天气怎么样สรุปแล้วรวมความว่าวันพรุ่งนี้สภาพอากาศจะเป็นยังไงนะคะสภาพอากาศวันพรุ่งนี้จะเป็นยังไง มาดูเย่อเชิญค่ะ วอร์มอัพกันก่อนอุ่นเครื่องนะคะคำศัพท์คำที่หนึ่งอ่านว่าเลอเอิงเหลิงเหลิงหมายถึงหนาวค่ะหนาว二热热热ร้อน三下雨下雨ฝนตก四水水น้ำ五水果水果ผลไม้六医生医生คุณหมอหรือแพทย์ ทีนี้เราก็สามารถจับคู่ได้แล้วใช่ไหมคะคำที่หนึ่งเหลิงหมายถึงหนาวตรงกับข้อ C นะคะคำคำที่สองค่ะเร่อเร่อร้อนตรงกับข้อ D นะคะคำที่สาม下雨下雨ฝนตกค่ะตรงกับข้อ B คำที่สี่水水น้ำตรงกับข้อ A คำที่ห้า水果水果ผลไม้ตรงกับข้อ F และหก医生医生ก็คือคุณหมอตรงกับข้อ E ค่ะ 课文一在路上在路上นะคะระหว่างทางหรือบนถนนนะคะ在路上มาดูคำศัพท์ค่ะหนึ่งเทียนชี่เทียนชี่สภาพอากาศ หรืออากาศ นะคะ สภาพอากาศหรืออากาศคำที่สองเจินเมย่างเจินเมย่างก็คือเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรนะคะไทจุดๆแปลว่ามากๆนะหรือว่าเกินไปนะคะปกติไทแปลว่าเกินไป แต่ถ้าไทจุดๆเลแสดงว่าสิ่งที่อยู่ตรงนี้ค่ะมากเกินนะคะเกินไป ตรงนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณศัพท์นะคะ ส่วนใหญ่เป็นคุณศัพท์ ต่อไปเร่อ เร่อ ร้อน เหลิงเหลิงหนาว นะสภาพอากาศเทียนชี่มาละเทียนชี่เยอะอากาศร้อนเทียนชี่เหลิงอากาศหนาว ทีนี้เราลองจะเอาข้อสามมาใช้กับสี่กับห้าได้นะคะไทจุดๆละเช่นอันนี้ค่ะร้อนนะคะ ไท เอาเยอะมาค่ะไทเยอะละนะ ไท เยอะละแปลว่าร้อนมากนะคะร้อนมากๆเลย นะ แต่ถ้าเป็นเหลือง เหลืองเราก็จะสามารถพูดได้ว่าไท เหลืองเหลอะนะคะไทเหลืองหนาวมากๆเหรอ แล้วนะหนาวมากๆเลย นะคะแบบนี้ มาดูบทสนทนาค่ะ A บอกว่า昨天北京的天气怎么样昨天北京的天气怎么样นะเมื่อวานค่ะ昨天北京คือปักกิ่ง天气สภาพอากาศใช่ไหมคะ ถามได้ว่า怎么样เป็นอย่างไร นะเพราะนั้นประโยคนี้เราก็สามารถแปลได้ว่า เมื่อวานนี้สภาพอากาศที่ปักกิ่งเป็นอย่างไงนะคะเมื่อ วาน นี้อากาศที่ ปักกิ่ง เป็นอย่างไงหรือเป็นอย่างไรบ้างนะคะอากาศเป็นอย่างไรเขาบอกว่าไทเยอะละ ร้อน มากๆเลยนะคะแล้ว明天呢明天呢พรุ่งนี้ล่ะ พรุ่งนี้ล่ะนะ明天天气怎么样พรุ่งนี้อากาศจะเป็นยังไงนะคะพรุ่งนี้อากาศจะเป็น อย่างไรนะคะอากาศจะเป็นอย่างไร เขาบอก明天天气很好พรุ่งนี้อากาศดี มากนะคะ不冷不热ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อนค่ะ 课文二นะคะแบบเรียนที่สอง在健身房在ที่ 健身健身นะคะฝัง ห้องยิมหรือที่โรงยิมนะคะคำศัพท์คำที่หกอ่านว่า下雨下雨ฝนตก นะคะ下ตัวเดียวหมายถึงลงนะคะหรือตกลงมาอย่างนี้นะคะ to fall นะคะตกหยู หยูคือฝน เมื่อรวมตัวกันเป็น下雨ก็คือฝนตกค่ะ เจ็ดอ่านว่า เซียวกับเจีย เสียงสามติดกันนะคะเราอ่านถอยไปเสียงหนึ่งเป็น เซียวเจียนะคะหมายถึงนางสาวหรือคุณผู้หญิงค่ะคุณที่เป็นผู้ หญิง นะคะ เรารู้จักนามสกุลเขาแล้วก็นามสกุลเขาไว้ข้างหน้าอย่างเช่นถ้าสมมติว่าเขาเป็นหวังนามสกุลหวังเราก็จะเรียกเขาว่าหวังเสี่ยวเจียนะคะมิสหวัง ประมาณ หมายถึงมิสด้วยค่ะนางสาวนะคะคำที่แปดไหลไหลแปลว่ามานะเสี่ยวเจียนะเสี่ยวหยี คำศัพท์มี下雨下雨小姐แล้วก็ไหล บทสนทนาค่ะ A 今天会下雨吗？今天不会下雨。王小姐今天会来吗？不会来。今天太冷了。นะ A บอก今天วันนี้会มันมี <coughs> มันจะ下雨吗วันนี้ฝนจะ ตกไหมนะคะ今天会下雨吗วันนี้ฝนจะตกไหม B บอกว่า今天不会下雨วันนี้ฝนจะไม่ตก不会下雨ไม่ตกแน่นอนนะแล้วหวังเสี่ยวเจียมิสหวัง今天会来吗ค่ะมิสหวัง วันนี้ จะมาไหมนะคะมิสหวังวันนี้จะมาไหมเขาบอก不会来ไม่มาค่ะไม่น่าจะมาเทียนชี่พูดเทียนชี่เป็นไงไท่เหลิงละอากาศหนาวมาก มากเลย นะอากาศหนาวมากเกินไปคุณหวังไม่มาแน่นอนนะคะ